ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับเพิ่นการทำการปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ครับ นายทรงพลใจกลิมพอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นประธานในการแถลงข่าวและกับปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 นะครับผู้ชมครับซึ่งภายในงานเนี่ยก็มีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและการนายนพดลจอมเพชรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนางพัชราชมพู่วิเศษรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมเข้าร่วมกันในเทื่อนี้และก็ได้มีการประชุมถ่ายทอดสดนะฮะไปยังนายอำเภอทั้ง 20 อำเภอนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเพิ่นประชุมในเทื่อนี้ครับผู้ชมครับเพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่ห้องประชุมชั้น 5 นะฮะที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วงวันสุดท้ายของการควบคุมเข้มข้นระหว่างวันที่ 4 มกราคม 2567 นะครับได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น 4 เทื่อได้แต่ง
ค่ะ
บาดเจ็บอีก 1 รายนะครับพร้อมทั้ง อำเภอที่ได้รับบาดเจ็บในเทื่อนี้หรือว่าได้เกิดอุบัติเหตุในเทื่อนี้เนี่ยก็คือพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดและก็อำเภอเสลภูมิครับสำหรับข้อมูลสะสม 7 มื้อนะฮะเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ 24 เทื่อ บาดเจ็บอีก 22 รายและเสียชีวิตในเทื่อนี้ 7 คนนั่นเองนะครับโดยสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดนั่นก็คือตัดหน้าแบบกระชั้นชิด
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่า เป็นเหตุสุดวิสัยหรือเปล่า
แม่นพี่โอ
เนาะ นะฮะได้เกิดอุบัติเหตุตัดหน้าแบบกระชั้นชิดแบบนี้เบรกว่าท่านก็เกิดอุบัติเหตุลงนะครับคุณผู้ชมฮะและหลังจากนั้นครับก็คือขับรถเร็วแห้งนะฮะเกินกว่ากฎหมายกำหนดพร้อมทั้งอีกสาเหตุหลักอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเมาแล้วขับ
ค่ะ
ดื่มแล้วก็ขับรถเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับผู้ชมฮะตามลำดับเลี่ยงกันมาเลย สำหรับยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่นั่นก็คือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองเนาะ
ค่ะ
ทั้งนี้ครับผู้ชมครับนายทรงพลใจกลิมพอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นก็ได้บอกว่าถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมา 7 วันนะครับของการควบคุมเข้มข้นไปแล้ว แต่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดร้อยเอ็ดก็ยังคงสร้างความตระหนักรู้นะครับให้กับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างต่อเนื่องเลยเด้ รวมไปถึงเฝ้าติดตามเฝ้าระวังและเฝ้าเก็บข้อมูลสถิติในช่วง 7 มื้อหลังช่วงควบคุมเข้มข้นระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 มกราคมที่สิฮอดนี้ครับตลอดจนมีการถอดบทเรียนเพื่อนำไปสู่การวางแผนกำหนดมาตรการในการทำงานในช่วงปกติและช่วงเทศกาลปีใหม่ต่อไป รวมถึงได้ให้กำลังใจและขอบคุณทางด้านเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนบ่ว่าสิเป็นผู้นำท้องถิ่นท้องที่ครับผู้ชมครับพร้อมทั้งทีมงานอสมอปพรชรบกมาและกับมีทีมงานกู้ชีพกู้ภัยจิตอาสาภาคีเครือข่ายต่างๆตลอดจนสื่อมวลชนครับคุณผู้ชมครับได้ปฏิบัติงานโดยความเสียสละทุ่มเทในการดูแลความปลอดภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 นี้เนาะ